เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศก ยินดีนำเสนอ บะหมี่กรอบราดหน้ามังสวิรัติค่ะ มีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบมีหมี่นะคะ ลวกแล้วสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ดฟาง แล้วก็เห็ดหอมที่ทอดแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ มีแครอท มีข้าวโพดอ่อนค่ะ แล้วก็มี นี่คือ
โปรตีนเกษตร
โปรตีนเกษตรเป็นแผ่นๆนะคะ แล้วก็มีแป้งค่ะ
แป้งอะไรคะ
แป้งมันค่ะ แล้วก็มีเกลือค่ะ มีซีอิ๊ว มีขิงนะคะ ขิงซอย ก็มีน้ำตาลค่ะ วิธีทำนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดเดียวเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นสีน่าทานนะคะ โปรตีนเกษตรนะคะ แช่น้ำนิ่ม แช่น้ำแล้วนิ่มแล้วก็บีบไว้แห้ง แล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ลงไปในกระทะ คั่วค่ะ คั่วมันหอมนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาค่ะ วิธีทำหน้าค่ะ
ใช้
ใส่นิดหน่อยนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ข้าวโพดอ่อน
แล้วใส่แครอท
ใส่แครอทนะคะ แล้วก็ใส่ขิงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ
เราค่อยตั้งใหม่กัน
ตักขึ้นก่อนนะคะ คั่วเห็ดก่อนนะคะ คั่วเห็ดให้หอมๆก่อนนะคะ รู้สึกมัน กลิ่นเห็ดนี่มันแตะจมูกแล้วนะคะ รู้สึกกลิ่นหอมๆ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ คือน้ำตาลนะคะ
ปริมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เกลือประมาณปลายช้อนค่ะ อันนี้ข้าวโพดรวมลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปนะคะ แล้วก็ใส่แป้งนะคะแป้งที่ละลายน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ โปรตีนเกษตรนะคะลงไปที่หลังค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมที่หลังค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบะหมี่กรอบราดหน้าเห็ดมังสวิรัตินะคะ โดยเฉพาะเห็ด3อย่างค่ะมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีสารป้องกันมะเร็ง แล้วเป็นอาหารบำรุงตับค่ะ วันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ